สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับคุณครูในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนมี การสร้างเอกสารด้วยโปรแกรมประมวลคำ โปรแกรมนำเสนอ การจัดการไฟล์ข้อมูล โปรแกรมกราฟิก และการแก้ไขไฟล์จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ การสร้างเอกสารด้วยโปรแกรมประมวลคำนะครับ มีโปรแกรมอะไรบ้าง ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็นโปรแกรม Notepad นักเรียนเคยเห็นไหมครับ จะเป็นรูปสมุดโน้ตนะครับ ต่อไปโปรแกรม Microsoft Office Word ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ และสุดท้ายโปรแกรม WordPad โปรแกรมต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจะใช้ในการสร้างเอกสารโปรแกรมประมวลคำนะครับใช้ในการพิมพ์เอกสารทำงานต่างๆ การสร้างเอกสารด้วยโปรแกรมประมวลคำนะครับซอฟต์แวร์เราต้องรู้จักก่อนว่าซอฟต์แวร์คืออะไร ซอฟต์แวร์ก็คือเป็นโปรแกรมนะครับ หรือชุดคำสั่งที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ตามลำดับขั้นตอน โปรแกรมประมวลคำนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการพิมพ์งาน มีอยู่หลากหลายโปรแกรมเลย เช่น โปรแกรม Notepad โปรแกรม WordPad หรือโปรแกรม Microsoft Office Word นั่นเอง นักเรียนเคยใช้ซอฟต์แวร์อะไรบ้างในการเรียน เคยใช้ไหมครับ ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ อันนี้ก็คือหน้าต่างของโปรแกรม Microsoft Office Word นั่นเอง ที่ใช้สำหรับพิมพ์เอกสารพิมพ์งานนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Windows นะครับ มีลักษณะแบบนี้ปุ่ม Windows จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ ด้านล่างซ้ายมือของคอมพิวเตอร์ 2. เลือกโปรแกรม Microsoft Office Word 2010 นี่นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม นี่ เราก็คลิกเข้าไปหรือดับเบิลคลิกเข้าไปคลิก 2 ครั้งนะครับ 3. เลือก Layout หรือเค้าโครงของหน้ากระดาษ นี่เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ 3.1 เลือกเค้าโครงหน้ากระดาษเราคลิกไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ 3.2 เลือกระยะขอบ ตรงนี้ให้เราเลือกระยะขอบของกระดาษ 3.3 ค่าของกระดาษที่โปรแกรมตั้งไว้อัตโนมัติ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปกติแคบปานกลางกว้างหรือจะเป็นหน้าคู่ แบบนี้ ต่อไป ขั้นตอนที่ 4 พิมพ์ข้อความว่าการ์ตูนที่ฉันชอบนักเรียนสามารถพิมพ์ลงไปได้เลยในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ 5. แทรกภาพเข้าไปโดยเลือกภาพที่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ เราสามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้ด้วยโดยไปที่คำสั่ง ตรงนี้คำว่าแทรกนะครับแล้วมาเลือกภาพตัดปะ จากนั้น คลิกเมาส์เลือกที่ปุ่มไปนะครับตรงนี้แล้วเราก็ ไปค้นหารูปภาพนะครับ ที่เราเก็บไว้ หรือที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับที่คอมพิวเตอร์มีให้ 6 เลือกการ์ตูนหนึ่งภาพเราสามารถคลิกเลือกรูปการ์ตูนนะครับที่โปรแกรมมีมาให้ แล้วก็คลิกเมาส์เลือกที่รูปภาพนะครับต่อไป เลือกฟอนต์ที่ต้องการทีนี้ฟอนต์คืออะไรฟอนต์ก็คือ เป็นรูปแบบของตัวอักษรนะครับเลือกรูปแบบตัวอักษรตรงนี้นะครับ 7.1 เลือกแบบตัวอักษร ตรงนี้เป็นแบบอักษร TH สารบัญ PSK นะครับ ต่อไป 7.2 กำหนดขนาดของตัวอักษร ขนาดของตัวอักษรตรงนี้นะครับที่เป็นเลข 28 ตรงนี้เราสามารถเลือกขนาดได้ตามที่เราต้องการเลย ต่อไป 7.3 เลือกจัดกลางหน้ากระดาษนี่เราสามารถมาเลือกข้อความให้อยู่ตรงกลางหน้ากระดาษนะครับ ต่อไปขั้นตอนการบันทึกงานหรือเอกสารที่เราสร้างนะครับ บันทึกงานที่สร้างให้คลิกเมาส์ที่เมนูแฟ้มตรงนี้นะครับ นี่จะอยู่ด้านบนขวามือ คลิกเมาส์ที่คำว่าแฟ้ม แล้วคลิกเมาส์เลือกบันทึกเป็นนี่นะครับบันทึกเป็น ต่อไป ขั้นตอนที่ 9 เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บไฟล์ เราสามารถเลือกโฟลเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเลือก Drive C เลือกไปที่ Drive C นะครับ ต่อไป 9.2 ตั้งชื่อแฟ้มว่าเอกสาร เราก็ตั้งชื่อ ไฟล์งานของเรานะครับชื่อเอกสารของเรา และสุดท้ายเลือกบันทึกนะครับกดไปที่คำว่าบันทึก เป็นการเซฟหรือการบันทึก ไฟล์งานของเรานะครับ ต่อไปเรามาดูเด็กควรรู้ การทำงานหลายๆประเภทนะครับทำให้มีไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเราเป็นจำนวนมากเลย ดังนั้นจะต้องมีการจัดหมวดหมู่อย่างเป็นระบบเพื่ออะไร เพราะว่าเพื่อให้ง่ายและสะดวกรวดเร็วต่อการใช้งานนั่นเอง โดยควรตั้งชื่อไฟล์หรือโฟลเดอร์ให้สอดคล้องกับงาน มีหลักเกณฑ์ในการตั้งชื่อดังนี้ ข้อที่ 1 ชื่อนะครับไม่ควรยาวเกิน 255 ตัวอักษร เวลาเราพิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ ชื่อไฟล์งานไม่ควรเกิน 255 ตัวอักษร 2. ใช้สัญลักษณ์ใดก็ได้นะครับ ยกเว้น สัญลักษณ์ เห็นไหมครับ ยกเว้นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบนี้ เครื่องหมายทับแบบนี้ อันนี้ก็คือไม่ควรใช้นะครับ 3. การตั้งชื่อไฟล์ต้องไม่ใส่นามสกุลนะครับ นามสกุลคืออะไร เช่น การที่เราจะเซฟไฟล์งาน Word จะต้องมีนามสกุล WORD นะครับ WORDX นามสกุล Word หรือ PDF .pdf อันนี้ก็คือเป็นนามสกุลของไฟล์นะครับ เราพิมพ์แค่ชื่อที่เราต้องการ ชื่อไฟล์งานของเรา ต่อไป 4. ควรตั้งชื่อให้สัมพันธ์กับงาน เพื่อให้สามารถค้นหาได้ง่าย เช่น เราจัดทำเป็นประวัติส่วนตัวนะครับ การบันทึก ชื่อไฟล์งานเราก็บันทึกเป็นประวัติส่วนตัวเพื่อให้ง่ายนะครับ และสะดวกต่อการค้นหา ต่อไปข้อที่ 5 นิยมตั้งเป็นภาษาอังกฤษ แต่สามารถตั้งภาษาไทยได้เช่นกัน ภาษาไทยเราก็สามารถตั้งได้ ถ้าไม่สะดวกตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปโปรแกรมกราฟิกเรามาเรียนรู้ในโปรแกรมกราฟิกนะครับ โปรแกรมกราฟิกคืออะไรนะครับ โปรแกรมกราฟิกเป็นโปรแกรมสำหรับวาดภาพนะครับ ได้รับความนิยมโปรแกรมที่ได้รับความนิยมเช่น โปรแกรมระบายสี Paint นะครับ ซึ่งมีเครื่องมือในการวาดภาพระบายสีและการจัดการกับภาพมากมายเลย โดยสามารถเปิดโปรแกรมนี้นะครับในหมวดของ Windows Accessory ซึ่งจะมีเครื่องมือสำหรับวาดภาพนะครับ สามารถตกแต่งภาพ เช่น พลิกหรือหมุน นี่นะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายมือก็คือหน้าต่างของโปรแกรม Microsoft โปรแกรมระบายสี Paint นะครับ สามารถตกแต่งได้ต่างๆมากมายเลยนะครับเช่นการพลิกหรือหมุนภาพการย่อขยายภาพ เอียงภาพได้นะครับ นี่เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วจะเป็นลักษณะดังนี้นะครับ คำถามสำคัญถามว่านักเรียนจะนำความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมกราฟิกไปใช้เรียนวิชาอื่นๆได้อย่างไร โปรแกรมกราฟิกนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์บางรุ่นที่หน้าจอเป็นแบบสัมผัสหรือเชื่อมต่อกับเมาส์ปากกานักเรียนเคยเห็นเมาส์ปากกาไหมครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้ เมาส์ปากกา จะทำให้เราวาดภาพได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยสามารถเขียนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือใช้ปากกาวาดภาพได้โดยตรง อาชีพที่น่ารู้นะครับอาชีพที่น่ารู้ งานด้านกราฟิกดีไซน์เป็นงานที่ต้องใช้ทักษะการออกแบบ การสร้างสรรค์ผลงานกราฟิกหรือสื่อต่างๆโดยใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือ เป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานนะครับและสร้างรายได้ได้ดีนะครับ ทีนี้เรามาดู เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูอันนี้เป็น สัญลักษณ์ของโปรแกรม Paint นะครับหรือโปรแกรมระบายสี ให้เราค้นหาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปจานสีแล้วก็พู่กันแบบนี้นะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือพิมพ์ข้อความว่า Paint ในช่องค้นหา 2. ดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดโปรแกรมการดับเบิลคลิกก็คือการคลิก2ครั้งนั่นเอง คลิกไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับรูปไอคอนตัวนี้2ครั้ง เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว การสร้างไฟล์ทีนี้การสร้างไฟล์วิธีที่1คลิกที่เมนูไฟล์เห็นไหมครับตรงนี้ สัญลักษณ์คลิกที่เมนูไฟล์ 2คลิกคำว่า new ที่เป็นรูปกระดาษแบบนี้นะครับกระดาษสีขาวๆนี่เป็นขั้นตอนที่2ต่อไปวิธีที่2นะครับให้เรา ใช้คำสั่งบนแป้นคีย์บอร์ดโดยกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ ปุ่ม Ctrl เห็นไหมครับ ตัวย่อก็คือ CTRL นะครับจากนั้น ตามด้วยตัว N กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม ตัว N นะครับตรงนี้ เป็นการสร้างไฟล์เอกสารนะครับไฟล์งานของเราขึ้นมา ทีนี้เรามาดูในส่วนประกอบของโปรแกรม Paint กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนที่ 1 ด้านบนตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นแถบแสดงชื่อเรื่อง แถบแสดงชื่อเรื่อง ที่เราสร้างหรือที่เราวาดนะครับ ต่อไป 2 ปุ่มควบคุมหน้าต่างการทำงานมีอะไรบ้าง เครื่องหมายกากบาทก็คือออกจากโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมและ ขีดตรงนี้นะครับ เป็นการย่อหน้าต่างของโปรแกรมลงมา หรือขยายหน้าต่างของโปรแกรมนะครับ ต่อไป 3 แถบเมนู นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ แถบเมนูมีอะไรบ้าง มีคำว่า Home และคำว่า View นะครับสองคำนี้ ต่อไป 4 แถบเครื่องมือ เป็นแถบเครื่องมือที่เราจะใช้งานในการวาดภาพ อยู่ในส่วนนี้นะครับ แถบเครื่องมือ ต่อไปส่วนที่ 5 พื้นที่ทำงานนี่สีขาวๆตรงนี้ เปรียบเสมือนกระดาษนะครับ เปรียบเสมือนกระดาษที่เราจะใช้ในการวาดภาพระบายสีลงไปตรงนี้ สุดท้ายส่วนที่ 6 นะครับ เป็น มุมมองย่อขยายเราสามารถขยาย พื้นที่ทำงานของเรานะครับ ให้ใหญ่ขึ้น หรือลดขนาดของพื้นที่ทำงานให้เล็กลงได้ ตรงนี้นะครับ ชุดคำสั่งของโปรแกรม Paint มีอะไรบ้างนะครับ ชุดคำสั่งที่ 1 สัญลักษณ์นะครับ มีแบบนี้มีไอคอนแบบนี้นะครับ เป็นการวาง place ตัด cut นะครับ หรือการคัดลอก copy ต่อไป การปรับขนาดและหมุนภาพนี่การปรับขนาดการครอบตัดภาพ หรือการหมุนภาพ เราก็สามารถหมุนภาพได้จากตรงนี้นะครับ ต่อไปส่วนที่ 3เป็นชุดคำสั่งเกี่ยวกับกลุ่มเครื่องมือในการวาดรูปนะครับ มีดินสอ มีถังสีนะครับ ในการ เทสีหรือการลงสี ตัว A ตัวนี้นะครับ ก็คือการแทรกข้อความหรือตัวอักษรลงไปในชิ้นงานของเรานะครับ ด้านล่างสีชมพูเป็นยางลบนะครับใช้สำหรับลบ ส่วนที่เราไม่ต้องการ ต่อไปตรงนี้หลอดดูดสีนะครับ เราสามารถดูดสีจาก ใช้เครื่องมือนี้ในการดูดสีได้นะครับ ต่อไป ที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ อันนี้เราสามารถ ขยายพื้นที่ทำงานหรือลดขนาดพื้นที่ทำงานได้จากเครื่องมือนี้นะครับ ชุดคำสั่งต่อไป แปรงพู่กันนะครับเราสามารถใช้พู่กันในการวาดภาพระบายสี ได้อีกด้วย ต่อไปกลุ่มรูปร่างนะครับนี่เราสามารถแทรก เส้นตรงเส้นโค้งรูปวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมรูปดาวต่างๆได้จาก กลุ่มนี้นะครับชุดคำสั่งตรงนี้ ต่อไป กลุ่มปรับขนาดเส้นนี่เราสามารถปรับขนาดเส้นให้มีความหนามีความบางตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ต่อไปส่วนสุดท้ายกลุ่มสี ตรงนี้เราสามารถเลือกสี ที่เราต้องการนะครับในการวาดภาพหรือระบายสี การจัดเก็บไฟล์ทีนี้เหมือนกับโปรแกรม Microsoft Word ที่ผ่านมา วิธีที่หนึ่งนะครับให้เราคลิกที่เมนูไฟล์ด้านบนตรงนี้นะครับเมนูไฟล์ จากนั้น ขั้นตอนที่2คลิกที่คำว่า Save As เห็นไหมครับ Save As ตรงนี้ นี่ Save As ต่อไปขั้นตอนที่3เลือกชนิดของไฟล์ ส่วนที่3เลือกชนิดของไฟล์มี แบบ PNG Picture นะครับก็คือพื้นหลังแบบโปร่งใสนั่นเองไม่มีพื้นหลัง หรือ JPG นะครับ JPEG Picture เป็นการบันทึกรูปภาพนะครับต่อไป BMP และ GIF นะครับ GIF หรืออื่นๆแต่ที่เรานิยมบันทึกกันก็คือเป็นไฟล์นามสกุล JPEG นะครับ ต่อไปส่วนที่4เลือกแหล่งเก็บข้อมูล เลือกแหล่งเก็บข้อมูลในส่วนนี้เลือกเป็น My Document นะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนที่5พิมพ์ชื่อภาพ พิมพ์ชื่อรูปภาพที่เราได้วาดลงไปนะครับว่าเราจะตั้งชื่อเป็นอะไรจากนั้นขั้นตอนที่6คลิกที่คำว่า Save แค่นี้ก็เป็นการบันทึกหรือการจัดเก็บไฟล์ที่เราได้สร้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแบบที่2นะครับแบบที่2ก็คลิกที่ เมนูไฟล์เหมือนเดิม จากนั้นคลิกที่คำว่า Save นะครับ3เลือกแหล่งเก็บข้อมูลเหมือนเดิม และ4พิมพ์ชื่อภาพ และเลือกชนิดไฟล์นะครับและสุดท้ายคลิกที่คำว่า Save นะครับ การบันทึกแบบ Save และ Save As ต่างกันอย่างไร
ที่จะเกลียด
การเลือก Save แบบSave ธรรมดาตรงนี้นะครับเป็นการบันทึกไฟล์ครั้งแรกนะครับเราจะคลิกที่คำว่า Save แต่ถ้าเป็น Save As เราสามารถเลือกที่อยู่นะครับ เป็นการบันทึกไฟล์ เป็นชื่อใหม่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ เราจะเลือกเป็น Save As นั่นเอง ทีนี้เรามาดูการเรียกใช้ไฟล์นะครับ เมื่อเรามีรูปภาพอยู่แล้ว เราต้องการจะนำรูปภาพ มาเปิดในโปรแกรมจะทำได้ยังไงบ้าง วิธีที่1คลิกที่เมนูไฟล์เหมือนเดิมนะครับ 2 คลิกที่คำว่า Open หรือเปิด 3 เลือกแหล่งเก็บข้อมูลเราก็ไปหาว่า รูปภาพของเราอยู่ใน พื้นที่จัดเก็บข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ตรงไหนนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ไหน 4 เลือกไฟล์ข้อมูลที่ต้องการ เลือกไฟล์ข้อมูลก็คือเลือกรูปภาพที่เราต้องการ และ 5 คลิกที่คำว่า Open นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดู สุดท้ายทีนี้เอามาดูโปรแกรมนำเสนอข้อมูล โปรแกรมนำเสนอข้อมูลนะครับ ตัวอย่างเช่น โปรแกรม Microsoft Office PowerPoint โปรแกรม Keynote นะครับ โปรแกรมประเภทนี้สามารถใช้เตรียมนำเสนอข้อมูล เราสามารถแทรกรูปภาพ เสียง หรือวิดีโอ และเชื่อมโยงไปยังโปรแกรมอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ โดยการแทรกไปที่ลิงก์นั่นเอง โปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะครับ มีสามารถทำอะไรได้บ้าง มีความน่าสนใจในการนำเสนองานเวลาเราจะนำเสนองานจะ present ต่างๆ มีความน่าสนใจมีลูกเล่นต่างๆ มากมายเลยนะครับ ต่อไปนำเสนอผลงานได้หลากหลายรูปแบบ นำเสนอผลงานได้หลายรูปแบบเลย ต่อไป สามารถสร้างแผนภูมิแท่งและวงกลมได้ เราสามารถแทรกแผนภูมินะครับ สามารถแทรกแผนภูมิได้แบบนี้ ต่อไปสามารถใส่ภาพและเสียงได้ สามารถใส่ภาพรูปภาพนะครับ และเสียง ต่างๆ และสุดท้ายยังสามารถแทรกวิดีโอได้อีกด้วย ในโปรแกรมนำเสนอ PowerPoint เราสามารถแทรกวิดีโอลงไปได้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีนึงนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูการจัดการไฟล์ข้อมูล ไฟล์หรือแฟ้มนะครับ ก็คือหน่วยของการจัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นที่เก็บข้อมูลของโปรแกรมที่ใช้งาน นอกจากการจะจัดเก็บในรูปแบบของเอกสารแล้วนะครับ เรายังสามารถเก็บเป็นไฟล์รูปภาพ เสียง หรือภาพเคลื่อนไหวได้อีกด้วยนะครับ โฟลเดอร์ รูปโฟลเดอร์นะครับ ตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์โฟลเดอร์ โฟลเดอร์คือที่เก็บไฟล์ เนื่องจากมีไฟล์เป็นจำนวนมาก ดังนั้นการนำไฟล์มารวมกันนั้นนะครับ จะต้องเก็บไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน โฟลเดอร์ก็เปรียบเสมือน ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเปรียบเสมือนกระเป๋า ในการเก็บเอกสาร เราจะต้องมีการจัดหมวดหมู่ เช่น เก็บสมุด และหนังสือคณิตศาสตร์ เก็บเอกสารในการทำงานของเรานะครับ เราจะต้องเก็บให้เป็นระเบียบเพื่อสะดวกและง่ายต่อการค้นหา สำหรับวันนี้ คุณครูก็สอนเพียงเท่านี้นะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรืออยากจะซักถาม สามารถพิมพ์ไว้ใต้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ